สวัสดีครับ บ้านชาวนาวันนี้ก็จะพาไปดูการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่เราก็ปลูกมา 3 ครั้งแล้วครับ ก็คือประมาณปีกว่า ข้าวไรซ์เบอร์รี่น่าจะมี วิธีการพิจารณาก่อนที่จะปลูกดังนี้ครับ การทำข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่นี่นะครับ ส่วนหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือ pH ของน้ำข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยแอนโทไซยานินเนี่ยจะต้องมี pH ประมาณ 7 ถึง 8.5 เท่านั้น จะเห็นว่า pH ของนาแปลงนี้ประมาณ 7.9 แปลงนี้ก็อีกแปลงนึงครับมี pH 7.5 อีกอย่างหนึ่งคือข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ย มีการทำให้มันเครียดโดยการที่เราดำในแนวตะวันออกตะวันตกเพื่อให้ทุกต้นทุกกอเนี่ยครับได้รับแสงแดดเต็มที่เลย มันก็จะเกิดความเครียดในสาเหตุบางประการที่คนคิดว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่คือข้าวนาปีก็คือ ในระหว่างที่ออกรวงเนี่ยข้าวไรซ์เบอร์รี่ ถูกทำให้เครียดโดยอุณหภูมิก็คือความหนาวครับถ้าข้าวได้รับความหนาวเนี่ยมันก็จะเครียดแล้วก็มันจะสร้างสารแอนโทไซยานิน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ถูกทำมาเพื่อจะให้โดนออก ในช่วงหน้าหนาวพอดีผลปรากฏว่าปีนี้หนาวนานครับข้าวเมื่ออายุได้3 เดือนแล้วเนี่ย ก็จะออกรวงแต่ปรากฏว่า1 เดือนเต็มๆข้าวพวกนี้จะไม่เจริญเติบโตมีรวงแต่เล็กก็คือไม่ได้ผลผลิตความหนาวทำให้มันเครียด กลับไปแสดงออกถึงต้นถึงโคนก็จะมีลำต้นที่แคะแกนแล้วก็มีรวงที่ไม่ยอมส่งช่อรวง การใช้สโลแกนที่บอกว่าใช้ความหนาวนี่ทำให้ข้าวเครียดแล้วก็จะเกิดสีดำอันนี้คงจะใช้ไม่ได้นะเพราะว่าฤดูหนาวนี่มาไม่แน่นอนแล้วก็คงจะไม่มีใครเก่งว่าหนาวจะมาเมื่อไหร่ปีนี้จะหนาวนานแค่ไหนเราก็รู้ว่าเอฟเฟกต์ของความเย็นเนี่ยความหนาวเนี่ย มันทำให้ข้าวมีสีดำครับ